อันนี้คือทะเลถาดโห signature ร้านเลยนี่ขายดีโอ้โหตัวบึ้มบึ้ม อื้อหือโอ้โห สวัสดีครับรายการเอ่อทิกโททอ <laughs> สวัสดีครับมาแล้วรายการ TalkTourtrick นะวันนี้เรามาถึงแล้วร้านบิงซูนมหก ร้านร้านนี้มีครบเลยนะอาหารคาวหวานบิงซูก็มีมียำแซลมอนมีทะเลถาดมียำมีส้มตำมีหมดเลยทานเลยทั้งคนไทยทั้งมุสลิมได้หมดเลยที่นี่มาที่เนี่ยมาครบหมดเลยอาหารที่เนี่ยอร่อยไปเราไปลองชิมกัน อืม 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 ทีนี้เรามาอยู่ในร้านแล้วนะครับอันนี้เย็นตาโฟหม้อไฟนะนี่เย็นตาโฟหม้อไฟนี่มีทั้งนี่ลูกชิ้นนะลูกชิ้นปลา แล้วก็มีกุ้งโหกุ้งตัวใหญ่เลยเนี่ยกุ้งนี่กุ้งมีกี่ตัวกุ้งสามมีปลาหมึกนะ ปลาหมึกกรอบนะโหนี่ โหมีเส้นด้วย น่าทานนะ โอ้โหนะหนวดหนวดหนวดหมึกใหญ่ๆเลยนะเอากุ้งก็กุ้งตัวนึง โอ้โห กินกี่คนเนี่ย เยอะมากมาคุ้มเลยนะเนี่ยร้านนี้นี่ ลองชิมนะ อืม อืม อืมอร่อย อร่อยนะ มีความเข้มข้นนะโหเขาไม่ห่วงเครื่องนะ เย็นตาโฟนี้ รสจัดเลยรสจัดมาก อืม เฮ้ยอร่อย โอ้อร่อยอร่อยอร่อยใช้ได้เดี๋ยวมาลองปลาหมึกก่อนเอา เดี๋ยวเรามาลองปลาหมึกดู นะ อืม อืม อืมปลาหมึกอร่อยนะกรอบด้วย อืม เดี๋ยวเรามาลองอีกอย่างนึง มาร้านนี้ขายไม่ได้เลยเมนูเนี่ยขายดีมาก อันนี้คือทะเลถาดโห signature ร้านเลยนี่ขายดี มาที่นี่ต้องลองอันนี้เลย โอ้โห ตัวบึ้มบึ้มนะเนื้อกุ้งเลยนี่โอ้โหเนื้อกุ้ง อือหือนะ ฮะปลาหมึกนะอืมปลาหมึกนะอือหือ โอ้โห ไหนแล้ว น่าทานน่าทานเอามา มาลองชิมกันดีกว่า อย่างแรกเลยต้องกินหอยก่อนนะ เออต้องกินหอย นี่ดูดูนี่ หอยนะ แรกเลย แม่งไม่ต้องกลัวเลอะแล้วเนี้ยอืมนะ อืม อืมเข้มข้นดีนะอร่อยอืม หอยดีนะเอ้ยลองชิมปลาหมึกดู หมึก อืม อืม อร่อยนะ อืมเต็มปากเต็มคำมันใจดีอ่ะกินสะใจดีนะมาร้านนี้เนี่ย คุ้มด้วย ราคากับปริมาณกับความอร่อยนี่ใช่เลยที่ เนี่ยมาลองกุ้งกัน อืม อืม อืมโอ้โห นี่นี่ โอ้โหดูมันมันต้องมีมัน โอ้โหนี่นี่ นะ อืม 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 อืมน้ำซอสเขาอร่อยนะ อืม อืมอืม น้ำซอสเข้มข้นนะ เยี่ยมโดยรวมดี มาแล้ว กับแพนเค้กนมสดนะอันนี้โหพลาดไม่ได้เป็น signature ของร้านนี้เหมือนกัน นี่เดี๋ยวเรามาชิม แบบว่าตัวเค้ก เปล่าๆก่อนนะกับนมสดแล้วเป็นยังไงลองมาชิมดูก่อนโหดูสภาพดูดูครีมเป็นฟองนุ่มเลยนะเอาลองดู อืม อืม ตัวครีมเขามีความสด มีความ fresh ไม่หวานมากนะกำลังดีมันกินได้เรื่อยๆเลยนะทุกคนแบบผสมดูเป็นไง นี่เนาะ อืมเอาถั่วหน่อยเอาผสม ปึ๊บ อ่าตักไอติมนิดนึง อ่า อืม วิปปิ้งครีมหน่อยนึง อืม แล้วก็ ทีเด็ดอ่า ตัดความเปรี้ยวหวานหน่อย ปึ๊บมา โอเค โอ้โห อืมเอาละอ่า อืม อืม อือหือ เฮ้ยเข้ากัน มีความหอมมันไอ้ตัวเนี้ย ไอติมเขามีความมันนมหอมส่วนไอครีมนมสดนี่ก็นุ่มเนียนไม่หวานมากกำลังดี หอมตัวแป้งแพนเค้กมีความนุ่มเฮ้ยอันนี้ดี โหกินเรื่อยๆเลยโอ้โหเนี่ยครอบครัวชอบมากเลยเด็กวัยรุ่นเนี่ยมากินเนี่ยอันนี้อันนี้ดีเลยไส้หลับเขาดีนะ ไส้หลับมีความเปรี้ยวหวานเปรี้ยวนำมา คือตัดอะกินแล้วตัดกันดีดีดี มาที่นี่อย่าลืมสั่งนะไอเนี่ยตัวแพนเค้กนมสดเด็ดจริง นี่ทุกคนบิงซูสายไหมสามชั้นนะที่เนี่ยสามารถสั่งได้เลยนะเพราะว่าเราสามารถกินได้ครบทุกรสชาติเลยมีทั้งเอ่อชาเขียวมีทั้งชาไทยแล้วก็ช็อกโกแลตนะอันเนี้ยสั่งอันเดียวเนี่ยคุ้มเลยที่สำคัญนี่เขามีไอติมด้วย มีไอติมสามรสชาติมาให้เลยมีชาไทยนะมีชาเขียวแล้วก็มีช็อกโกแลตอยากหวานเพิ่มก็ใส่นมเพิ่มได้อีกแต่ลำพังเนี่ยแค่กินตรงเนี้ย ก็เบาแล้วนะรสชาติมันเบาอร่อยดีอ่ะ อืม อืม ดี อร่อยเบา ไม่หวานมาก มาที่นี่อย่าลืมสั่งนะทุกคน เยี่ยม เริ่มเหรอ อ้าวอ่ะ เอาถึงท้ายถึงท้ายคลิปแล้วนะครับก็ฝากร้านบิงซูนมหกไว้อร่อยทุกอย่างแล้วถ้าคุณมามาลองอ่ะจะแบบเลือกไม่ถูกเลยว่าอาหารเนี่ยมีหลายเมนูมาให้เลือกทานมากเลยอยู่ตรงบางน้ำเปรี้ยวนะครับใครแวะผ่านไปผ่านมาคลองสิบเก้าบางน้ำเปรี้ยวนะครับเอ่อบิงซูนมหกนะที่นี่เด็ดจริงที่ขาดไม่ได้สนับสนุนโดยโรงบรรจุ ไอ เอส เอ แก๊ส แอล พี จี นะครับที่นี่อัดแก๊สขายถังแก๊สนะครับ มีทั้งขายอุปกรณ์มีระบบโรงงานอุตสาหกรรมเนาะอย่าลืม subscribe ด้วยเป็นกำลังใจด้วยคนบางน้ำเปรี้ยวหนองจอกศาลาแดงอยากให้ไปถ่ายทำร้านไหนไปรีวิวร้านไหน คอมเมนต์หรือบอกเราได้เราจะไปถ่ายให้ขอบคุณครับ